สวัสดีครับ GuichaiGaming ครับ มาพบกันกับ Red Dead Online ครับผม ม้าใน Red Dead Online มักจะมีความกลัวต่อสัตว์ร้ายนะ และจะโยนคุณลงจากอานอย่างรวดเร็ว แต่จะมีวิธีหนึ่งทำให้คุณไม่ตกอาน และจะทำให้ไม่ว่าม้าจะเป็นม้าพันธุ์อะไรก็คือจะไม่มีความกลัวต่อสัตว์ร้าย สิ่งเดียวนะครับที่คุณจะต้องทำนะครับ คือใส่การ์ด Slow and Steady อันนี้ การ์ดนี้นะครับจะไม่เพียง จำกัดให้คุณไม่สามารถวิ่งได้ แต่ยังจะจำกัดให้ม้าคุณวิ่งไม่ได้ด้วย ซึ่งก็แปลกันออกมาง่ายๆ ก็คือม้าคุณจะไม่โยนคุณลงจากอาน มาลองดูกันครับ วิธีนี้จะทำให้สัตว์ร้ายทั้งหลายไม่สามารถโจมตีคุณได้บน หลังม้า ก็จะทำให้คุณสามารถจับสัตว์ร้ายในตำนานต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ ขอบคุณที่รับชมครับ